สวัสดีครับนักศึกษาขอต้อนรับเข้าสู่การปฐมนิเทศนะครับในชุดวิชา 81712 นะครับ ชื่อนะครับแนวคิดทางการเมืองและสังคมนะครับสำหรับคำอธิบายในชุดวิชานี้นะครับ ผู้ศึกษานะครับก็สามารถรู้ถึงประวัติศาสตร์นะครับที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ภูมิปัญญานะครับผ่านแนวคิดทางสังคมการเมืองนะครับของนักปรัชญาหรือนักปราชญ์นะครับนักคิดนะครับทางการเมืองและสังคมคนสำคัญนะครับตั้งแต่ในยุคอดีตนะครับก็คือไล่ไปตั้งแต่ <coughs> กรีกโบราณนะครับมา เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับรวมถึงเข้าใจนะครับ <coughs> แนวคิดหลักที่สำคัญนะครับในการศึกษาความคิดทางการเมืองและสังคม นะครับซึ่งก็ได้แก่นะครับแนวคิดว่าด้วย ความเป็นมาของรัฐนะครับพัฒนาการของรัฐนะครับอำนาจนะครับความชอบธรรมนะครับความชอบธรรมนี้ก็คือความชอบธรรมของตัวผู้ปกครองนะครับที่เรียกว่า องค์อธิปัตย์นะครับซึ่งเป็น ผู้ใช้อำนาจหลักในการปกครองนะครับรวมไปถึงนะครับการที่นักศึกษาสามารถเข้าใจนะครับถึงรูปแบบการปกครองแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบอบปัจจุบันนะครับเช่นระบอบประชาธิปไตยหรือระบอบ ที่เคยเป็นมาหรือกำลังเป็นนะครับก็คือระบอบประชาธิโทษนะครับระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับระบบราชาธิปไตยนะครับระบบคณาธิปไตยรวมไปถึง ระบอบที่เกิดขึ้นมาล่าสุดนะครับก็คือระบบ เผด็จการอำนาจนิยมแบบเบ็ดเสร็จนะครับและก็เมื่อรู้นะครับ แนวคิดต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับแนวคิดนะครับทาง สังคมนะครับการเมืองศาสนานะครับ เข้ากับเรื่องของปรากฏการณ์ทางการเมืองนะครับหรือเหตุการณ์ทางการเมืองนะครับและก็นำความรู้ทางสังคมการเมืองนะครับหรือแนวคิดต่างๆเนี่ยที่นักศึกษาได้เรียนมานะครับมาใช้ประยุกต์ นะครับหรือเขาเรียกว่าอธิบายนะครับในเชิงวิเคราะห์นะครับเพื่อ เข้าใจนะครับปรากฏการณ์ทางการเมืองทางสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นของทั้งในประเทศไทยเองนะครับหรือทั้งในสังคมโลกหรือนานาชาติได้นะครับนั่นก็คือ คำอธิบายนะครับของชุดวิชาแนวคิดทางการเมืองและสังคมนะครับทีนี้นะครับเมื่อได้คำอธิบายแล้วนะครับนักศึกษานะครับที่จะศึกษาวิชานี้ก็ต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ชุดวิชานะครับวัตถุประสงค์ชุดวิชา 81712 นะครับหรือความคิดทางการเมืองนะครับในข้อที่1นะครับก็คือของชุดวิชานี้นะครับก็คือ ทำให้สามารถนักศึกษารู้ถึงความคิดหลักนะครับที่มีความสำคัญนะครับของนักปรัชญานะครับในยุคต่างๆได้นะครับวัตถุประสงค์ข้อที่2นะครับก็สามารถแบ่งยุคสมัยนะครับแบ่งยุคสมัยในเชิงพัฒนาการทางความคิดนะครับทางการเมืองนะครับและสังคมได้นะครับพร้อมอธิบายนะครับให้ เห็นถึงเหตุผลนะครับในเรื่องของความเชื่อมโยงความต่อเนื่องนะครับหรือความแตกต่างในแต่ยุคและสมัยได้ก็คือนะครับวัตถุประสงค์ทั้งข้อ 1 ข้อ 2 นี้ต้องการให้นักศึกษารู้ถึงความคิดนะครับที่สำคัญนะครับของนักปรัชญาเช่นสมัยโบราณนะครับมีนักคิดคนไหนนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรนะครับและก็สามารถแบ่งยุคสมัยต่างๆนะครับยุคสมัยโบราณเริ่มเมื่อไหร่นะครับยุคกลางนะครับเริ่มเมื่อไหร่ยุคสมัยใหม่เริ่มเมื่อไหร่นะครับนี่ก็คือเป็นวัตถุประสงค์นะครับในข้อที่ 2 ของชุดวิชานะครับ ส่วนนะครับวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายหรือข้อที่3นะครับเมื่อนักศึกษารู้แนวคิดนะครับรู้การแบ่งยุคสมัยแล้วนะครับก็อาจนำเอาความแนวคิดนะครับและความรู้ที่นักปรัชญาการเมืองนะครับ มานะครับวิเคราะห์เข้ากับปรากฏการณ์ทางสังคมนะครับที่นักศึกษาอาจจะเลือกขึ้นมานะครับหรือนักศึกษาสนใจนะครับมาใช้เอาความคิดนะครับเอา วิธีคิดนะครับเอาสิ่งที่นักปรัชญานะครับในอดีตได้บอกมานะครับมาใช้นะครับเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานนะครับในการทำความเข้าใจนะครับปรากฏการณ์ทางสังคมนะครับที่บอกว่าทั้งในประเทศไทยหรือต่างประเทศได้นะครับต่อไปนะครับก็นะครับจะเป็น เนื้อหานะครับของรายการนะครับที่นักศึกษานะครับสามารถรับชมได้นะครับก็คือนะครับรายการที่1นะครับเกี่ยวกับการศึกษานะครับความคิดทางการเมืองและสังคมนะครับในยุค ที่เรียกว่ายุคคลาสสิกนะครับและก็ยุคโรมันนะครับคลาสสิกก็คือเป็นยุคของกรีกโบราณนะครับและก็ แน่นอนนะครับตามมาด้วยโรมันนะครับก็นะครับในรายการที่1นะครับรายละเอียดนะครับก็มีวิธีวิทยานะครับในการศึกษานะครับแนวคิดทางการเมืองและสังคมก็คือวิธีการนะครับในการศึกษาในการทำความเข้าใจนะครับ แนวคิดทางการเมืองและสังคมนะครับ ในหัวข้อที่2นะครับนักศึกษาก็ต้องนะครับรู้ถึงกำเนิดนะครับที่มาพัฒนาการทางความคิดของสังคมนะครับในทั้งการเมืองกรีกและโรมันยุคโบราณนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรหรือมีกำเนิดยังไงนะครับรวมไปถึง ความสัมพันธ์นะครับและก็ผลนะครับอิทธิพลที่ส่งผลต่อความคิดการเมืองในยุคต่อๆมานะครับ ต่อมานะครับในรายการที่2นะครับศึกษาถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างแนวคิดนะครับในทางเทววิทยากับความคิดทางการเมืองและสังคมนะครับในรายการที่2นะครับก็มีรายละเอียดนะครับที่ประกอบด้วยนะครับแนวคิดนะครับที่เชื่อมโยงนะครับระหว่างแนวคิดนะครับทางการเมืองและสังคมนะครับซึ่งมีผลนะครับหรือซึ่งเป็นผลมาจากแนวคิดในทางศาสนานะครับศาสนากับการเมืองนะครับมันไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับผู้ปกครองนะครับ ทุกยุคทุกสมัยนะครับใช้ แนวคิด นะครับใช้คัมภีร์ทางศาสนานะครับมาเป็นหลักการในการปกครองหรือเป็นความรู้นะครับในการใช้ปกครองนะครับก็คือ แนวคิดในเรื่องของเทววิทยากับการเมืองนะครับทีนี้นะครับในเทววิทยากับการเมืองนะครับนักศึกษาก็ต้องศึกษาถึงนะครับประเภทของศาสนานะครับเช่นแนวคิดในเรื่องของเอกเทวนิยมนะครับซึ่งเป็นเรื่องของ รูปแบบการปกครองนะครับที่ นิยมนะครับเอาความคิดทางศาสนามาใช้นะครับส่วนในรายการต่อมานะครับรายการที่3นะครับก็เป็นการศึกษานะครับแนวคิดทางการเมืองและสังคมปลายยุคกลางและต้นสมัยใหม่นะครับก็ไล่เรียงมานะครับตั้งแต่ยุคโรมันนะครับพอหมดยุคโรมันแล้วนะครับก็เข้าสู่ยุคกลางนะครับยุคกลางและตามมาด้วยยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการซึ่ง2ยุคนี้ก็มีความสัมพันธ์นะครับซึ่งจะปูพื้นนะครับไปสู่การศึกษาความคิดทางการเมืองในยุคสมัยใหม่นะครับรายการที่4นะครับรายการที่4ก็ถือว่าเป็นแนวคิดทางการเมืองและสังคมในยุคใหม่นะครับก็ใช้ชื่อว่าการศึกษานะครับที่มากำเนิดของแนวคิดนะครับที่มีความสำคัญนะครับก็คือทฤษฎีสัญญาประชาคมนะครับก็คือเป็นการกำเนิดของรัฐสมัยใหม่นะครับต้องศึกษาแนวคิดทางการเมืองของนักปรัชญาเช่นโทมัส ฮอบส์จอห์นล็อกและก็รุสโซนะครับ รายการต่อมาคือรายการที่5นะครับ ศึกษานะครับแนวคิดทางการเมืองและสังคมในยุคที่เรียกว่า ภูมิปัญญาและแนวคิดเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์นะครับยุคแสงสว่างแห่งภูมิปัญญาหรือยุคภูมิปัญญานี้ก็คือเป็นยุคที่ โลกตะวันตกนะครับได้ก้าว ขึ้นสู่จุดสูงสุดทางความคิดนะครับซึ่งมีประกอบด้วยความเจริญนะครับความก้าวหน้าในทางเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับและเปลี่ยนผ่านนะครับมาสู่ยุคปัจจุบันนะครับซึ่งมีอิทธิพลจากยุค แสงสว่างทางปัญญาก็คือยุคโลกาภิวัตน์นะครับต่อมาในรายการที่6นะครับก็ศึกษาถึงแนวคิดทางอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับซึ่งเป็นแนวคิดที่มีความสำคัญนะครับอุดมการณ์ทางการเมืองเราจะเห็นได้บ่อยๆนะครับอุดมการณ์แบบชาตินิยมอุดมการณ์แบบสังคมนิยมนะครับเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่และก็สิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับจะได้ดูในรายการที่6นะครับ ส่วนต่อมานะครับรายการที่7นะครับแนวคิดสิทธิมนุษยชนนะครับมาคู่กับแนวคิดแบบเผด็จการนิยมแบบเบ็ดเสร็จนะครับซึ่ง2แนวคิดนี้ก็เป็น2ด้านของเหรียญเดียวกันนะครับเกิดขึ้นมานะครับแนวคิดแบบเผด็จการอำนาจนิยมแบบเบ็ดเสร็จเกิดขึ้นมานะครับและก็แนวคิดแบบสิทธิมนุษยชนก็พยายามที่จะเข้ามาแก้ไขนะครับรายการที่8นะครับรายการต่อมานะครับเป็นแนวคิดสิทธินิยมและการเมืองนะครับและมนุษยสมัยว่าด้วยความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อมก็เป็นแนวคิดที่เขาเรียกว่าเป็นทางเลือกนะครับที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพนะครับความเจริญก้าวหน้าของสตรีนะครับและก็เรื่องของเรื่องความยุติธรรมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับหรือการเมืองเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับรายการที่9นะครับรายการที่ว่าด้วยนะครับแนวคิดทางการเมืองแบบตะวันตกและตะวันออกนะครับในบริบททางสังคมไทยนะครับก็คือแนวคิดที่เข้ามาเนี่ยมันมีผลต่อสังคมไทยอย่างไรหรือนำมาใช้ในสังคมไทยอย่างไรหรือเกิดขึ้นในวัฒนธรรมทางการเมืองไทยแบบไหนนะครับและรายการสุดท้ายนะครับรายการที่10นะครับก็คือแนวคิดทางสังคมตะวันออกและตะวันตกร่วมสมัยนะครับซึ่งประกอบด้วยแนวคิดแบบหลังอาณานิคมนะครับแนวคิดว่าด้วยการ Migration ก็คือผู้อพยพ และก็แนวคิดว่าด้วยความเป็นพลเมืองโลกนะครับหรือ Cosmopolitan นะครับนั่นก็คือ รายการนะครับทั้ง 10 รายการนะครับที่นักศึกษานะครับสามารถรับชมได้นะครับต่อมานะครับในเรื่องของสื่อการเรียนรู้ประจำชุดวิชานะครับก็จะมีด้วยกันนะครับศึกษาจากคลิปวิดีโอนะครับนักศึกษาสามารถเลือกศึกษาจากอีบุ๊กนะครับเอกสารประกอบการสอนนะครับชุดวิชา 81713 นะครับทรัพยากรจากการเรียนรู้อื่นนะครับ เช่นแบบประเมินนะครับ โอเคนะครับวิธีการศึกษานะครับ ผลลัพธ์นะครับการเรียนรู้ที่คาดหวังนะครับก็แล้วก็คลิปวิดีโอการสอนนะครับเอกสารการสอนชุดวิชาอีบุ๊กนะครับการสอนแบบกิจกรรมแบบนัดหมายนะครับสอนเสริมแบบออนไลน์แบบเก็บคะแนนนะครับและแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ นะครับสุดท้ายนะครับก็คือการเก็บคะแนนนะครับในการเรียนการสอนนะครับก็วิชานี้นะครับในระดับบัณฑิตศึกษานะครับก็คือนักศึกษานะครับจะมีการสัมมนานะครับสอนเสริมแบบออนไลน์นะครับแบ่งเป็น2ครั้งนะครับมีคะแนนเก็บนะครับครั้งละ30คะแนน2ครั้งรวมกันเป็น60คะแนนหรือ6คิดเป็น 60% ของการเรียนการสอนทั้งหมดและก็อีก 40% นะครับหรืออีก40คะแนนก็เป็นคะแนนที่สอบไล่ปลายภาคนะครับเมื่อนักศึกษาได้ดูนะครับ เนื้อหาต่างๆจบแล้วนะครับ ผมในฐานะผู้สอนนะครับประธานชุดวิชานี้นะครับก็หวังว่านะครับนักศึกษาคงจะเข้าใจเนื้อหานะครับวิชานะครับของชุดแนวคิดทางการเมืองและสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับและหวังว่านะครับนักศึกษาทุกคนคงจะสอบนะครับได้ผ่านวิชานี้กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ